มาที่เรื่องราวของกทมอีกแล้วเขาจะมีการจัดงาน แบงคอก คาร์ฟรีเดย์ ลดการใช้รถยนต์
เออดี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 
เออเก๋นะเป็นความคิดที่ดีนะฮะคือเขาบอกว่ากทมบอกว่าวันที่
ดี
ยี่สิบสอง กันยายนของทุกปีจะเป็นวัน Bangkok Car Free Day
ใช่
ซึ่งจะมีการจัดกิจกรรมนะฮะ Bangkok Car Free Day สองพันสิบสี่ เดินทางร่วมกันวันพาหนะส่วนรวม จะเป็นการร่วมมือกันทุกเครือข่ายเลยภาคีเครือข่ายทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนจิตอาสาประชาชนต่างๆให้หันมาใช้ระบบขนส่งมวลชนและขนส่งสาธารณะป้าจอย
อืม
รวมถึงการใช้จักรยานและการเดินด้วย
นี่อย่ามัวแต่มารณรงค์แบบนี้ปรับปรุงระบบสาขนส่งสาธารณะซะ
อืม บางคนจะบอกว่าถ้าอยากจะให้ฉันไม่ใช้รถยนต์ที่บ้านคุณก็ต้องปรับปรุงระบบขนส่งสิ
เออ ใช่เราเนี่ยนะเค้กวันหยุดเนี่ยเราชอบนั่งรถเมล์ฟรีที่ไม่เสียตังค์เนี่ยเราชอบมากนั่งรถเมล์ไปจตุจักรแต่ว่าเออเรื่องของเรื่องนี่ก็คือถ้าคนถ้าคนใช้รถเมล์สะดวกไม่มีใครซื้อรถให้มันผ่อนเผินเป็นหนี้หรอก
อ่า ครับ สะดวกแล้วเลนของรถเมล์ที่บอกเป็นเลน
เอ อ
bus lane เนี่ย bus lane วิ่งอย่างเดียวจริงๆเนี่ย
จริง
มันจะไม่ติดถูกไหมป้าจอยถ้าเป็นไอ้
ใช่
bus lane จริงๆแล้วห้ามรถอื่นมาวิ่งเลยอ่ะจะทำให้แบบโอ้ฉันจะขึ้น
มีอยู่พักหนึ่งถนนลาดพร้าวจำได้ปะ
อืมเคยมี
ที่มันอยู่ในเลนข้างข้างในสุดอะจ้ะ
ใช่ครับ
เขาให้เราไปยืนรอรถเมล์ตรงกลางอะเนาะ
ถูก
เฮ้ยก็สะดวกดีนะ
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ก็มีนะแต่เป็นช่วงเช้าเป็นแค่
อ่าอ่า
สองชั่วโมง
อืม
แล้วจากนั้นก็ไม่มีละนะฮะนอกจากนี้กทมจะมีการจัดทำเข็มกลัดสีเงินด้วยนะฮะเข็มกลัดสีเงิน
นั่นไง ค่ะ
Bangkok Car Free Day สองพันสิบสี่ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการรณรงค์และสร้างจิตสำนึกร่วมกันที่จะเสียสละความสุขส่วนตนเพื่อมาใช้บริการระบบขนส่งมวลชนคือว่าเข็มกลัดเนี้ยจะขายห้าสิบบาทป้าจอยทำขายห้าสิบบาทแต่ว่าห้าสิบบาทนี้คุณสามารถใช้บริการรถไฟฟ้า
อ่า
บี ที เอส รถไฟฟ้าใต้ดินรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์รถเมล์เรือด่วนเจ้าพระยาฟรี
อ๋อ เออ โอ้ยดีดีดีเดี๋ยวไปซื้อไปซื้อมาติด
แต่ว่าเนี่ย เดี๋ยวจะซื้อมาติดวันวันเดียววันเดียว
วันนั้นวันเดียวนะ
เออท่านนี้จะทำแบบทุกศุกร์อะไรอย่างนี้เนาะ
เออ เอ อเป็นการจูงใจเป็นการจูงใจ
ไอ้เดี๋ยวลองดู เป็นโครงการเริ่มต้นนะฮะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เดี๋ยวลองดูละกันเขาบอกว่าเป็นวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดกันยายน
แหมฉันก็ฝันนะไม่รู้ก่อนตายฉันได้ใช้หรือเปล่าเอาให้เหมือนฮ่องกงอ่ะ
ยังไงฮะ
ไอ้ออคโตปัสอ่ะเอาลงไอ้ลงจากสนามบินมาเงี้ยเราก็ซื้อไอ้บัตรบัตรเขาอ่ะแล้วหลังจากนั้นก็ไปเลยก็ไปเลย
อืม ครับครับ ขึ้นอะไรก็ได้
เออขึ้นรถไฟลงนู่นนี่นั่นเออดีออก
บีทีเอสใต้ดิน อืม
ขึ้นหลายสายด้วยมันไม่ได้จำกัดไงบัตรใบเดียวไปืนู่นไปนี่ไปนั่นนะ
อ ม อ่ะเดี๋ยวลองดูนะฮะการขายเข็มกลัดใช้เข็มกลัดก็คือวันอาทิตย์ที่
เอ อ
ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะฮะนี่คือโครงการที่เราเอามาบอกไว้ก่อน
ยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสอง
ยี่สิบเอ็ด คือ ยี่สิบเอ็ด จะขายเข็มกลัดอืมจะยี่สิบสองเป็นวันแบง้ค์ใช่อ่า
อ๋อแล้วยี่สิบสองได้ใช อ่ะ